สวัสดีครับ มื้อนี้ มีแนวมาตอนครับเนาะ ยำปูม้า มีหอยสังนำจักหน่อย บรรยากาศมื้อนี้อยู่ริมทะเลนะครับ อยู่บ้านริมเล โฮมสเตย์เกาะพิทักษ์ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศอยู่ในทะเลนะครับ กินได้ ได้ปูม้ามาสดๆ จากทะเลมา อันนี้หอยสัง หน่วยบักย้อย ใครบ่เคยกินก็มากิน ที่ได้กินนำกันนั่นแหละ นะครับ ลองเบิ่งซะก่อน เบิ่ง คำแรกแหกมาน ลองเบิ่ง ปูม้า อ๋อ โถ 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 อื้อหือ คักนะครับ ภาพอาจจะบ่อันนั้นปานใด เป็นโทรศัพท์ธรรมดาครับ นี่หอยสังครับ บักใหญ่ อันนี้ยอดบักเดื่อครับ ฝาดๆ ปูม้า คำตรงๆ เลย เขาเรียกกินดิบ อย่าเลือกตัวใหญ่แฮง โตสิอ่อนๆ จักหน่อยครับ บรรยากาศชายเล น้ำทะเล ได้มักคัก โอ้ย ถึงครับ ถึงหลาย มีโอกาสมาชิมนะครับเด้อ สิพาไปหากินแบบคักๆ สับจับเอง ถึง ว่ามีแต่อยากนำบ่แม่นเด้ ผมมาหา มาลองเบิ่ง โอ้ครับ ปูม้าใหญ่ๆอยู่กับทะเล ถ้าบ่กินของสดมันก็บ่แม่นครับ ให้มาลองมาเลยครับเรื่องหอยสัง ใหญ่ๆหนาๆนุ่มๆ ฮ้อนครับ ไม่ฮ้อนดอก เผ็ด ใส่พริกหลายๆ พูด เหลืองๆ ไข่ๆ มันๆ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้ออะไรเดี๋ยว มีอาจจะมีแนวไปตอนไปฝากใหม่ๆสดๆจากผมบ่าววีครับ หวังว่าคือจะมากิน นำกันนะ ฝากกดติดตามนำนะครับ